ถ้าสดชื่น กูโดนด่าเละเลยบอกไหนอ่ะไหนคนไหนเจนนี่อ่ะไม่ใช่เจนนี่อ่ะอะไรอย่างเงี้ยใน
ใครว่า
คือแบบคือสมาชิกของ YouTube ไงเขาก็จะมานี่เราชื่อเจนนี่ใช่ป่ะแต่พอป๊าป๊าแกไปไปเขียนน่ะคือเหมือนเรียกเรียกเรตติ้งอ่ะคือแบบ YouTube อ่ะใครจะเข้าไปดูอ่ะมันต้องดูชื่อใช่ป่ะว่าเอออันนี้มันเรื่องอะไรวะเกี่ยวกับอะไรวะอะไรเงี้ย อันนี้ไปตั้ง ถ้ามีคำว่าเจนนี่ไปด้วยนะมีแต่คนคลิกเข้ามา ต้อยตอนนี้ของเราอ่ะจะสิบล้านแล้วนะ คลิปของมูวี่อ่ะล้านกว่าแล้วนะ
เจ็ดขวบแล้วแหละ
เออน่าล้านกว่าล้านวิวแล้วแล้วก็อะไรนะไอ้ตัดผมน่ะตัดผมสามแสนเลยนะสามแสน
คลิปนี้ขอชื่อว่าเจนนี่ได้หมดล้านวิว
ออสการ์ที่ขึ้นบันไดล่ะ
<laughs> เออ บางคนน่ะเห็นเห็นเห็นหน้าเราบอกใช่เจนนี่เหรอเขาคิดว่าเป็นเจนนี่
เจนนี่ผ่าท้อง
อะไรนะโพสุวรรณอะไรเงี้ยเราบอก
เจนนี่ผ่า
บางครั้งอะเราอยากไปคอมเมนต์นะต้อยว่าว่าเออบางครั้งก็อยากไปคอมเมนต์ว่าเฮ้ยเฮ้ยกูเกิดก่อนไอ้เจนนี่นั่นนะคือแบบว่ากูชื่อนั่นก่อนนะอะไรประมาณนั้นน่ะบางคนแบบเขาเขาเขาคิดไปทาง เออเป็นชื่อดารามากกว่าอะไรเงี้ยเขาถึงคิดเข้ามาดูอะไรเงี้ยเขาไม่คิดว่าเป็นชาวบ้านธรรมดา
อันนี้เจนนี่เจนนี่เมาแล้ว
<laughs> เอออันนี้ก็คือแบบว่า
เจนนี่โซจู
ธรรมดา <laughs> เซอร์เจ
เอารีวิวโซจูหน่อยค่ะคุณเจนนี่ได้หมด
เซอร์เจเซอร์เจเซอร์จู
โซจูอันไหนอร่อยบ้างคะ
อ่านี่โซจูนะคะมี แอปเปิ้ล อะไรอะมะม่วง แล้วก็อะไรอีกนะองุ่น แล้วก็อันนี้คืออะไรส้ม
อืม
มะม่วงอร่อยสุดแต่ถ้าถามว่า
ทับทิมเปล่า
อร่อยไหมอร่อยหมดเลย อร่อยหมดเลยแต่เมาเมาเมาโคตร <laughs> ถ้าได้แบบปลาหมึกเยอะๆเหมือนที่ป้าไปกินที่เกาหลีนะที่ป้าถ่ายคลิปป้ามานะแบบก็คือแบบว่า
เออ
ดึบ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 
มันนึบนึบนึบป้ากล้ากินคนเดียวแต่เจนเนี่ยเห็นแล้วไม่กล้ากิน แต่เจนเนี่ยเอาตะเกียบอะไล่คีบมันมันมันจะไต่ออกจากจานไงไอ้ หนวดมันอะที่มันตัดตัดตัดเขาตัดเป็นชิ้นๆแล้วคือแบบมันยังไม่ตายไง มันก็กระดึบได้ใช่ป่ะ ไอเราก็เอาตะเกียบคีบคีบคีบเขี่ยเขี่ยเข้ามาในจานเพราะว่ามันจะไต่ออกนอกจาน อันนี้ก็คีบกิน
ตกลงกินไหม
แล้วก็มาจิ้มกินป๊าป๊ากินคนเดียวเราไม่กินเราเห็นไม่ได้ป๊าป๊าบอกเออมันก็หนึบหนึบน้อยอะไรอย่างเงี้ยแบบคือแบบแต่เจเนี่ยไม่กล้ากิน
เห็นในเฟซแล้วโอ้
เห็นแล้วแบบคือแบบไม่กล้ากินมากเลยแบบเห็นแล้วแบบอุ้ยยายเหยงอะอะไรอย่างเงี้ยทั้งทั้งที่แบบจริงๆอะเราน่าจะเป็นคนชอบที่แบบ อะไรนะพวกอาหารสดอาหารอะไรอย่างเงี้ยแต่ปลาหมึกอย่างนั้นน่ะน่ากลัว ไม่เอาอ่ะ น่ากลัว อย่างนี้ดีกว่ากินอย่างนี้
อันไหนอร่อยอีกอันไหนอร่อยอีกแหมอันไหนอร่อยสุด
มะม่วงอร่อยสุด ถามเจนี่ แต่ ถ้าจะเอา basic basic แบบกินง่ายนะไอตัวนี้
ทับทิม
อืม
ทับทิมเหรอ
แอปเปิลก็หอม
สรุป
ถ้าเป็นรสผลไม้ กินได้กินง่าย แต่ถ้าถามหอมนะเราชอบมะม่วงแต่ต้อยไม่ชอบมะม่วง
กลิ่นมันแรงเกิน
ไม่แรงหรอกหอมเนาะเนาะ
มันหอมเลย
เนี่ยนะ แต่อันนี้อะ basic แต่อันนี้แพงสุดนะ
เคยกินมะม่วงที่หัวแดงไหมแต่นี่ลูกลูกลูกใหญ่ๆหัว
ใช่ใช่ไหมปะ
เกฟฟุตเกฟฟุต
แดง
อ๋อ
มีอย่างเกฟฟุตไม่มี
ไม่มีเลยไอ้ไอ้ที่แพงสุด
อันนั้นนั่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 นอันนั้นเปล่า
เอ้ยนี่นี่แพงเนี่ยเนี่ย
ทับทิม
ใน ในในเจ็ดขวดนี้อันนี้แพงสุด
เนี่ยนะเกตฟุต
นี่
อ่ะโชว์ขวดโชว์ขวดหน่อย
นี่อันนี้แพงอันนี้แพงสุดนะแต่อร่อยยอมรับว่าอร่อย
ทับทิมเกตฟุต
อร่อยอร่อยแล้วก็แบบยิ่งกินผสมโค้กนะ
เมาไปเลย
ถ้าอยากอยากเมาแบบสุดๆนะคือแบบกินผสมโค้ก
กินผสมเหล้า
เฮ้ย
ผสมโค้ก
ไม่เอา กินเอาถ้าเป็นผู้หญิงนะเอาตัวตัวนี้นะ ผสมโค้กกินคนเดียวขวดเดียวคือทีทีละแก้วทีละแก้ว
ถือถือขวดนะขวดนะขวดนะ
เมาแน่นอน เนี่ย ผสมโค้ก สุดสุดๆเลยกินขวดเดียวพอ ร้อยกว่าบาทอยากเมาอ่ะร้อยกว่าบาท แต่ ถ้าพวกเนี้ยกินเพลินๆกินเพลินๆแต่ลองถ้าผสมโค้กรับรอง พอกันแหละ แต่ถ้าถ้าพูดถึงอะกินเพียวๆนะ เราก็ชอบตัวนี้สุด มากกว่ามะม่วง เห็นเห็นว่าเราเราบอกว่าเราชอบกินมะม่วงใช่ป่ะแต่ตัวนี้อร่อยสุด แล้วมันแพงสุด จริงๆอะไม่ไม่ไม่ได้อะไรนะคือแบบ เราเราบอกว่ามันอร่อยสุดเพราะอะไรเพราะมันแพงสุดเฉยๆอัปเกรดนะอัปเกรด <laughs> อร่อยอร่อยหมดแหละถ้าเป็นรสผลไม้ยิ่งเป็นองุ่นสีฟ้าสีสีม่วงสีม่วงเฮ้ยไม่เขียวเขียวเขียวเนี่ยถ้าเป็นสีม่วงต้อยยังไม่ได้กินสีม่วงเอาสีม่วงมาลอง
เขียว ไม่เอาพอเลย
ลองหามาดูดิมาถ่ายคลิป
เฮ้ย
เออมีสีม่วง
ไหนวะ
มันมีสีม่วง ถ้าสีม่วงนะโอ้โหโคตรสุดยอดเลยอ่ะ อืม อันนี้มะม่วง กินมะม่วงหอมหอม
ไม่มีแล้ว
เนาะพ่อหนุ่มเนาะ
ครับ
มันเหมือนเราอยู่สวนมะม่วงระยองไหม
เวอร์
<laughs> ไม่เอ้ยระยองมันต้องทุเรียนใช่ปะ <laughs> ส่วนสวนมะม่วงไหนวะจริงๆมัน
ไม่มีแล้ว
เออ
มีอยู่ในถุงปะป๊าในถุงพลาสติกอะ
ไม่เอาไม่มี
เฮ้ยถุงไหน
ก็เปลี่ยนได้นี่ป๊าเอามาโชว์เฉย
อ๋อ
ไม่มี
ๆไม่ป๊าเตรียมจะไปว่าอยู่ในถุงถุงพลาสติกอะของป๊าจะมีสี่รส
หมดแล้วเหรอขวดอื่น
มีเลมอน
อืม ที่เหลือก็จะเป็นแบบนี้ที่อยู่ในตู้เย็น โอ้ตอนเย็นก็ใจหายนิดนึงนะ
ทำไม
เริ่มกินอ่ะ
อืม
ก็คิดว่ามีมีแค่สี่สี่สี่ขวดไง ตายแล้วถ้า
จริงอะต้องกินที่มันไม่ใช่รสผลไม้ก่อน
กูติด ไม่ถ้ากูติดลมแล้วกูจะไปกินที่ไหนวะที่ไหนได้ ไอ้นมลูกอ่ะมันบังอยู่ไง มันเหมือนอีกเหลืออีกตับหนึ่งอยู่ข้างในอ่ะนึกว่ากินกันแล้วหมดแล้วสองคนผัวเมียเขากินกันบ่อยไง จริง ๆ แบบบางวันเราก็กินแบบสองขวดสามขวดอะไรเงี้ย กินขำๆแต่มันก็ได้มันได้อารมณ์อยู่นะ ใช่ไหมพ่อนม <laughs> แก้มแดงแล้วแก้มแดงโอเค อันนี้หอมสุด อันนี้หอม แต่อันนี้แพงสุด นี่แพงสุดในเมืองไทยแล้วก็ที่เกาหลีเนาะ เนี่ยตัวนี้แพงแพงสุดถ้าพูดถึงโซจูนะ แต่ถ้าถ้าเป็นรสธรรมดา
ที่เกาหลีนั่นราคาเท่ากันแหละผมว่า
อืม
ไม่มันมันมันก็จะสูง
อาจจะสูงกว่านี้
เอ๊ะตามเซเว่นมีขายไหมฮะ
สูงสูงกันนิดนึง
ไม่มี
บางไม่มีไม่มี
ไม่มีอ่ะ ถ้ามีอ่ะฉันจะวิ่งไป
เซเว่นมีแต่รสธรรมดาไม่มีผลไม้
วิ่งเจ้น
อ๋อ
เราจะวิ่งเจ้นไปในในเมืองเหรอ
รสธรรมดาแรงเหมือนเหล้าขาวอ่ะไม่อร่อย
นี่
นี่ใกล้สุดนู่น
ที่ที่เราได้มานี่หลาย
ฟิล
ๆรสเนี่ย คือหนึ่งมอเตอร์เวย์สองที่อะไรนะห้างห้างเกาหลีเปิดใหม่อะค่ะ ที่ใกล้
ดี
ๆ กับ อาร์ ซีเอ
อะไร
เออ ตรงนั้นแหละที่เรา
โชดีซีโชดีซี
อาร์ ซี เอ ใกล้ ๆ กับ อาร์ ซี เอ ห้างเปิดใหม่อะ
โชดีซี
เออ อะไรนะ
โชดีซี
โชว์ดีซี
เออ โชลีซี นั่นแหละห้างเปิดใหม่ ตรงนั้นอะมีรถหลายรถมากที่บางบางฟู้ดแลนด์ไม่มีขาย
อืม
แล้วก็บางมอเตอร์เวย์ก็ไม่มีขายบางช็อปนะ แต่ตรงเนี้ยยอมรับว่ามีหลายรสมากเลย แต่แพงแพงกว่าฟู้ดแลนด์น่ะ ที่เราซื้อมาแพงกว่าฟู้ดแลนด์พอไปเห็นฟู้ดแลนด์กับป๊านะป๊าบอกเออกูไม่น่าขนมาเลย ขนมาน่ะ ขนพอเราเจอรถรถใหม่ๆที่เราไม่เคยกินได้ เราซื้อมาจากเกาหลีบางบางรสใช่ป่ะ
เสียดายนะถ้ารู้ก่อนไปเกาหลีคงกินกันหนักคงจะขนมากกันเลย
เออ พอเราเราเรามาเยอะตอนก่อนที่เราไปเกาหลีอ่ะเรายังไม่เคยกินโซจู
เออกลับมาจากเกาหลี
ถ้าเราเคยกินลองแบบนี้เราจะรู้เลยว่า
ว่าอะไรอร่อยได้ซื้อเลย
รสไหนไอ้นี่ แล้วก็ราคาเท่าไหร่ เพราะตอนที่เราไปไปเกาหลีอ่ะ
อ๋อแต่ละรถนี่ราคาไม่เท่ากันใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่ไม่
ที่นู่นราคามันใกล้เคียง
ใกล้ใกล้เคียงแต่แต่แต่รถรถรถนี้จะแพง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 กว่าประมาณเอ่ออีกอีก
ประมาณสี่สิบบาท สี่สิบห้าสิบบาท นิดนึงสิบบาท
เออ อืมประมาณนั้น แต่ต้อยเชื่อไหมที่เกาหลีอ่ะ
สี่สิบบาท
ทุกที่อ่ะอันเนี้ยขวดเนี่ยสี่สิบบาท
มีหมด
เออ
สี่สิบบาทแต่มามาพอเราไปซื้อที่อื่นนี่คือมาถึงสนามบินมาถึงที่ไอ้ละลายเงินวอน
แพงขึ้น
มันแพงขึ้นแบบสามเท่าตัวเลยนะ
ไม่ถึงนิดหน่อยแพงขึ้นนิดหน่อย
แล้วเราเอาเอาเนี่ยเข้ามาแล้วเสียเงินค่าเข้าภาษีเข้ามาปะ
แต่เราไม่รู้
ไม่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 แค่เราเราซ่อนในกระเป๋าเดินทาง
อ๋อ
มันไม่ใช่เหล้าแพงมันเป็นเหล้าถูก
มัน มันอยู่กับไม่ที่เราชอบที่ว่าถ้าเรารู้เราจะซื้อที่เกาหลีเนี่ยตามเซเว่นตามช็อป
ใช่ มันถูกใช่ไหม
เพราะว่ามันมีขวดพลาสติก
อ๋อ
อืมจะเบา
เพราะมันมีขวดพลาสติก ที่เรากินที่ก่อนที่เราจะเข้าโรงแรมอ่ะที่เราไปเดินเดินดูอ่ะมันมีขวดพลาสติกมันไม่มีขวดแบบนี้ขวดขวดแบบนี้อ่ะ
อืม หนักแพง
มันหนักแล้วก็แพงกว่าพลาสติก
ขนลำบาก
แต่ขวดพลาสติกอ่ะถ้าถามเรานะโหถ้าเรารู้ก่อนเนี่ยเราขนมาคุ้มเลย
อืม
เพราะก่อนที่เราจะขึ้นเครื่องกลับมาน่ะต้อยไอตัวเนี้ย เรามาซื้ออ่ะไอละลายเงินวอนอ่ะ ใครเหลือเงินวอนเท่าไหร่ให้ไกด์ก็จะพามาละลายตรงนี้ โห แล้วมันเจอขวดแบบขวดพลาสติกเหมือนกันแต่จะขวดใหญ่ไม่มีขวดเล็กแบบนี้จะไม่มีขวดเล็กแบบนี้
เท่าไหร่
แล้วก็ราคามันจะอัพเท่าสองเท่า
อืมราคามันอ่ะ
สองเท่าจากในเมืองสมมุตินะสมมุติในเมืองเราซื้อสี่สิบบาท
สี่สิบบาทนี่ก็แปดสิบอะไรเงี้ย
มาซื้อที่สนามบินอ่ะแปดสิบบาทเก้าสิบบาทอย่างนี้
แต่ก็ยังถูกกว่าบ้านเราอยู่ดี
แต่ก็ยังถูกกว่าบ้านเราอยู่ดีแต่ตอนนั้นอ่ะเราไม่รู้ว่ารสชาติ
อืม
เออมันเป็นยังไงเพราะขวดมันเหมือนกัน
มัน
อืม
เออเพราะเพราะขวดมันเหมือนกัน
มันมีหลายยี่ห้อแล้วขวดมันคล้ายๆกัน
แต่ที่เรามารู้เป็นเป็นเป็นมีหลายรสชาติเนี่ยคือเรามารู้ตอน ไอ
กลับจากเกาหลี
อืมกลับจากเกาหลีเราเราเรามันได้รสชาติแบบนี้
อืม
เขากินกันแทนน้ำใช่ไหม
ทางเกาหลีอะใช่
กินเป็นเหล้ากินเป็นเหล้า
กินเป็นเหล้าไม่มีเบียร์
กินเป็นเหล้า
เหมือนเหมือน
มีเหมือนกันแต่เขาไม่นิยม
เออ
ถ้าเป็นญี่ปุ่นก็เป็นแบบสาเกอะ
มันถูกกว่าเนาะ
อ๋อเออ
เป็นสาเก
สาเกญี่ปุ่นแพงอันเนี้ยถูก
อืมแต่อันนี้ถูกถ้าถ้าอยู่ในเมืองเขานะ
แล้วถ้าเป็นถ้าไม่ใช่รสผลไม้อะถ้าเป็นรสรส
อันนี้ถูก
basic เขาอะขวดเดียวเมาเลย
เหรอ
อืม
นี่ไปนั่งกินกับไอ้เบไอ้รส basic นะไม่ใช่รสผลไม้อย่างนี้นะขวดเดียว
เมาเลยอะ
กินกับไอ้ไอ้ปลาหมึก
อืม
ขวดเดียวเมาอะเหลือเชื่อ
ยัวเยี้ยที่มันเขาตัดมายัวเยี้ยไอ้เนี่ยเมาอ่ะขวดเดียวอ่ะใกล้ๆโรงแรม
มันมันเป็นยังไงรสรสอะไรเหรอ
จริงนะ
เดินไปกับสองคน
original
เป็นรส original อะไม่มีไม่มีไม่มี
อืม
ไม่มี
หวาน
ไม่ไม่มี
รสไม่มีอะไร
อะไม่มีหวานแต่แรงกว่านี้แรงกว่านี้
รสชาติ ไม่มีกลิ่น
ที่เรากินวันนั้นเปล่าวะที่มาเกาหลีใหม่ๆอ่ะ
มันมีมันมีที่เราเอามาใช่ที่เป็นขวด
ใช่มั้งน่าจะเคยกินแหละ
ที่มาเออ
พลาสติกอ่ะเนี่ยที่มีขวดพลาสติกอ่ะ
แหละแหละอันนั้นน่ะ
นั่นแหละ
แรง
เมา
ที่ที่เหมือนเหมือนต้นไผ่อ่ะ
เออ
ใช่ใช่อันนั้นน่ะเมา
ต้นไผ่ต้นไผ่
นั่นแหละเมาอันนั้นอ่ะกินกิน
แต่กินเพียวๆบ้านเราไม่เหมาะมันร้อน
ใช่มันทำให้ให้
บ้านเราไม่เหมาะ
ทำให้เราร้อน
ร่างกายเราแบบเลือดเลือดลมมันมัน
ร้อนไป
เขากินทางนู้นหน้าหนาวนะดู
ตีมันร้อน
ใช่
หนาว
ใช่แต่ถ้าเป็นไอ้พวกพวกนี้เรากินได้
กินหน้าหนาวได้ อันนี้มันจะเบากว่า
แต่ถ้าถ้ากินแบบเหมือนผสมผสานกันเนี้ยเฮ้ยมันก็เมานะเว้ย
มันกินง่ายนะ
มันง่ายแต่เมา
แต่นะ
กินง่ายมัน
ใช่ไหม
เดี๋ยวนะ
กินง่าย
เดี๋ยวจะบอกให้ ถ้าถามนะ
อืม
เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อืม
กินแบล็คได้ลิตรครึ่ง
<laughs>
ราคา
ถูก
แบล็ Label ไม่ใช่ Red นะคะ ราคา Black นะ
ไม่หรอกภาษีเมืองไทยมันแพงไปบวกบวกกำไร
ไม่ถ้าพูดถึงราคาตามที่เรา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 ก็ซื้อในเมืองไทยไง จริงๆอะเนี่ย เรากิน Black กันกลมหนึ่งแล้วนะเนี่ย
หัวทิ่มแล้วกิน
เออแต่ถ้าเราถ้าเราไม่กินไอ้นี่ เราเปลี่ยนเป็น Black เรายังไม่เมาอ่ะ
มันก็ยังมีโซดา มีน้ำแข็ง มีอะไรอีกใช่ป่ะ
ใช
อืมยังไม่
มันก็
่
ได้กินเพียวนี่
ยังเพิ่มมิกเซอร์อีก
เออใช่ไหมแล้วมันกินได้ยาวกว่านี้ถูกป่ะแต่อันนี้คือแบบ
เราไม่เราไม่ได้กิน เมาแล้ว
อันนี้อันอันนี้คิดเป็นเงินไทยร้อยกว่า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 
พอ พันหนึ่ง
เมาเลยแพงเมา
อ่าอ่า แบบเมา ที่เมาไม่ใช่เพราะอะไร เพราะมันแพง โอ้ยถ้าคือ ถ้ากินคนเดียวนะ อุ้ยขอเบียร์สามขวดนี่พอแล้วเว้ย สามสามขวด ร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบตอนนี้อะเฉลี่ยเนาะเฉลี่ยเนาะตอนตอนนี้ราคาขึ้นนะ อุ้ยเมาแล้วอะ อุ้ยสองร้อยอยู่เลยเนี่ยน้ำแข็ง
รู้แล้วมันต้องเขากินผสมเบียร์ด้วยที่นู่นน่ะ
อืม
ใช่เขา
เขากินผสมเบียร์ที่เกาหลี
กินผสมเบียร์เบียร์ของเกาหลี
เอ่อเทผสมผสมกัน
เขาเอาเอาโซจูเนี่ย ที่ร้านอาหารที่ป๊าป๊าไปนั่งไปนั่งกินนะ
เออเคยเห็นเขากินอย่างนั้นนะ
เนี่ยโซจูเขาสั่งมาโซจูมาขวดนึงแล้วก็เอาเบียร์มาขวดนึงแล้วเขาก็สั่งกับกับกับข้าวกับแก้มอย่างอย่างเราไม่ใช่กับแก้มไม่ใช่กับข้าว
เอาเบียร์มาโซจูใส่ผสมผสมเบียร์ อืม
นี่แหละเขาจะมาอย่างเงี้ยต้อยเขามา มีแก้วมีแก้วมาให้เขาก็เอาเอาเบียร์อันนี้โซจูเขามาเทอย่างนี้เลย
อืม
ผสมกันอย่างนี้ แล้วคือเบียร์หมด
แต่ไม่ใช่เหล้าผลไม้นะเหล้าเออที่เป็นโซจูรส basic อะ
เอออันอันนี้
original อะ
รส original
เออ ใช่ ไม่ไม่ใช่รสผลไม้ เขาจะเอามาเทกันอย่างนี้ แล้วเขากินกันอย่างนั้นคือ ไปเลย เมา
ไปเลย
ไปเลยไง
<laughs>
อืม
มา
อืม จริงๆยัง
ไปย่างเราสี่ทุ่มแล้ว
ยัง ยังไม่หมด
อ้าวช
ดูมูวี่ด้วยนะ
น
อาเชิญโซจูโซจูดูดูนี่แก้วนี่ก็มาจากเกาหลีนะเนี่ย
โซจู
เห็นไหมเนี่ย ไปไปอะไรนะ ไป
ร้านข้างทางเปล่า
ร้านร้านร้านข้างทางเขาไอ้ไกด์เขาพาไปกินข้าว อันนี้กินกินโซจู เห็นแก้ว น่ารักดีขอได้ไหมบอกไกด์บอกเอาไปเลยไปเลยเลยเจ้าของร้านเขาก็บอกเอาไปเลยเอาไปเลย souvenir souvenir
ดูเนี่ย
เออแล้วก็เลยให้มา
ทำไมเราไม่หาซื้อแก้วที่นู่นวะ
ที่นี่ก็มีปะ
นึกไม่นึกไม่ทันเนาะ
เขาก็ไม่หา
ที่นี่ก็มี
เอามันไม่เหมือนนะมันแก้วเกาหลีเนาะ
ไม่เอาแล้วพ่อ
ที่นี่มีแต่ว่ามันใหญ่
ไม่เจาะ
มันไม่ใช่แก้วเกาหลีไง
ไม่เจาะ
ใช่มันไม่ใช่ก็
มันความมันเหมือนอารมณ์มันผิดกัน
เดี๋ยวสิพ่อ ยังครึ่งอยู่เลย แก้วหนึ่งกินสองคน ใจเย็นดิรีบไปไหนอ่ะ หื่นแล้วเหรอ
โอ้โห
<laughs> เออกินโซจูแล้วหื่นคือเสร็จแน่คืนนี้เอ้ยกี่ขวดไหนเจ็ดขวด
โอ้ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
กำลังดีโอ้นี่กำลัง